ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามประทุมธานีนะครับ Nissan นะครับได้จัดให้สื่อมวลชนได้ทดสอบนะครับ Nissan Kicks e-Power Minor Change นะครับรุ่นใหม่นะครับ ซึ่ง ต้องบอกกันว่าภายนอกเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก เพราะว่าไฟหน้ากระจังหน้าต่างๆดีไซน์เนี่ยยังใกล้เคียงเดิมอยู่ คันที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่น Autech ก็เลยมีความแตกต่างและอย่างชัดเจนนะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้ครับสเกิร์ตหน้านะครับ แล้วก็ในตัวของส่วนของครอบตัดหมอกก็จะเป็นทรงแบบว่าเงาเงาแมวๆเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นของ Autech นะครับ ซึ่งเป็น Autech ที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อีกสำนักหนึ่งที่สำหรับตัวท็อปของ line-up การผลิตของ Nissan นะครับ แล้วก็จะมีเป็นกาบข้างนะครับ หรือสเกิร์ตข้างนั่นเอง แล้วก็ไอตัวกระจกข้างนี่ก็จะเป็นสีเงินนะครับ หลังคาสีดำแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัดกับ rack หลังคาที่เป็นสีเงินนะครับ หางหลังนี่ก็จะเป็นชุดแต่งของ Autech นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ด้านหลังดูแตกต่างนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟทับทิมตรงนี้ครับ ก็จะยาวขึ้นมาเป็นไฟทับทิมมา ลายข้างในอาจจะดูไม่แตกต่างมากนะครับ แล้วก็ตัวกรอบไฟเนี่ยก็จะเท่าเดิมเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ในตัว Autech เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของชุดแต่งมาให้นี่เห็นไหมครับ ชุดแต่งเป็นกาบเข้ามาให้นะครับเนี่ย สังเกตได้ว่าอุ๊ยอุ๊ยโอเค เป็นการแปะเพิ่มเข้าไปนั่นแหละครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Autech นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นของ Nissan ที่เป็นรุ่นแต่งด้านข้างโดยรวมแล้วเนี่ยทรงทุกอย่างการดีไซน์ยังเหมือนเดิมนะครับ มาเล่าก่อนว่าสมรรถนะของเขาเป็นยังไง เริ่มต้นเนี่ยคือแน่นอนครับ ขุมพลังของมันนี่แหละ มอเตอร์ไฟฟ้าลูกใหญ่ขึ้นครับ เป็นจาก E 57มั้งเหลือเป็น E 47แต่ว่าตัวนี้เป็นรอบจัดขึ้นและกำลังสูงสุดเนี่ยเป็น 136 แรงม้าครับ และแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 280 นิวตัน ถามว่า 280 นิวตันเนี่ยมันยังไงมันแรงไหม นึกคร่าวๆประมาณรถปิกอัพแบรนด์หนึ่งที่ ในรุ่นก่อนอันนี้ยุคก่อนอันนี้ที่เป็นเครื่องประมาณ 2.5 ดีเซลเทอร์โบเนี่ย มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่แบบแรงบิดประมาณเนี้ย250 200 280 นิวตัน 300 นิดๆ ก็ลองคิดดูว่าแรงบิดระดับเนี้ยมันใกล้เคียงกับ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเลยนะ ใน step ที่เป็นเครื่องที่แบบไม่ได้เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ดีเซลนั่นแหละ หรือถ้ามองในอีกแง่หนึ่งคือถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วยกันเนี่ยน่าจะเทียบเท่าเครื่องยนต์ 2,000 หรือ 2.5 ลิตร แต่แรงบิดมันก็ยังมากกว่าเครื่อง 2.5 ลิตรอยู่ดี เพราะเครื่องยนต์เบนซิน pure ๆ 2.5 ลิตรเนี่ยแรงบิดเต็มที่เลยผมให้เต็มที่น่าจะมีสัก240 นิวตันก็หมดแล้ว แต่คันนี้280 ครับ ลองคิดดูว่ามันแรงขนาดไหน ตัวเก่า 260 ตอนนี้ 280 แล้ว ตัวเดิมแรงม้า 129 เองยังมันขนาดนี้ โอเค แล้วที่บอกว่าเครื่องยนต์หรือขุมพลังใหม่เนี่ยใหม่อย่างไร คือตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์3สูบเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าที่เขาปรับเปลี่ยนหรือออกแบบใหม่คือในชุดของตัวระบบควบคุมการทำงานของระบบมอเตอร์ไฟฟ้ากับ converter ทั้งหมดเนี่ย คือชุดเกียร์มอเตอร์ต่างๆที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้มันจะเป็น housing 2 ชุดแยกกันมันเลยใหญ่ขึ้นมา ทีเนี้ยไอชุด control ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาสูงพอสมควร แต่พอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเขาดีไซน์ให้ตัวชุด มอเตอร์ไฟฟ้ากับชุดคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ใน housing เดียวกัน แต่ยังเป็น 2 ชุดเหมือนเดิมนะครับ แต่เขาใช้เสื้อพูดง่ายๆคืออยู่ในเสื้อเดียวกันแหละ แต่ว่าซุกไว้อยู่ 2 อัน ซุกระบบไว้ 2 อันอยู่ในนั้น มันทำให้ขนาดมันเล็กลงเตี้ยลงไอ้ชุดเนี้ยตัวระบบจ่ายไฟตรงเนี้ยควบคุมระบบไฟเนี่ยมันก็เลยอยู่ในระดับต่ำลงเรียกง่ายๆว่าต่ำลงด้วย แล้วก็ทำให้ห้องเครื่องมันดูโล่งขึ้น ก็น่าจะมีผลในเรื่องของการแบบเกี่ยวกับเรื่องความร้อนได้ระดับหนึ่งนั่นแหละ ครับภายในนะดีไซน์โดยรวมแล้วเนี่ยไม่มีจุดแตกต่างมากนักกับรุ่นเก่า จะมีอยู่ประมาณ 2 จุดหลักๆนะครับ มาตรวัดนะครับนี่ครับ ออกแบบมาใหม่แล้วจะเป็นตัวรถเนี่ยจะดีไซน์ใหม่เป็นรูปรถจริงๆ แล้วจะมีไฟเบรกติดด้วยของเก่าเนี่ยตัวเวอร์ชัน1หรือ generation ที่แล้วจะไม่มีแต่ตัวนี้มีแล้ว เวลาเราใช้ชื่อใหม่ของเขาเรียกว่า e-pedal step นะครับก็มันจะมีไฟเบรกขึ้นที่ตรงนี้แล้วนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแตะเบรกแตะเบรกแตะเบรกขึ้นเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้รองรับ Android Auto แล้วนี่ ก็เชื่อมต่อด้วยสายได้เลย สายก็อยู่ข้างใต้นี้นะ แอร์ปรับใหม่แล้วมีการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่ดีขึ้นทำให้ปรับอุณหภูมิได้จริง เวลาหนาวก็ไม่ฉ่ำเหมือนเดิมสามารถลดอุณหภูมิได้จริงแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ซอฟต์แวร์เขาอาจจะมีการคำนวณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตรงมากนักมาเลยทำให้แอร์ทำงานหนักพูดง่ายๆคือปรับน้อยกว่าต่อ แต่เนี้ยเขาทำงานให้เหมือนปกติแล้ว ตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ นี่มาถึงแป้นเกียร์ครับแป้นเกียร์ก่อนเลยแป้นเกียร์เนี่ยของใหม่ใหม่ที่สุดเลยโซนคอนโซลตรงนี้ใหม่ที่สุดเลยนี่ปุ่ม P ก็กดปุ่มเหมือนรถยุโรปเลยนะเวลาเราจะเข้าเกียร์ N เราก็กดข้างๆนี้นะต้องกดนะไม่งั้นมันไม่ไป กดปุ๊บมา N หรือเราจะมาที่ D ก็ได้นะเห็นไหม B ก็กดอีกทีก็เป็น B เห็นไหมที่หน้าปัดก็จะโชว์นะ เป็น D เป็น B เป็น P อะไรก็ว่าไปนะครับ วิธีจอดเกียร์ N ให้เข็นได้นะครับ เวลาเราไปจอดแปะที่มันจำเป็นจะต้องจอดขวางเขาจริงๆนะครับ เริ่มต้นคือให้กด P เหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกค้างไว้แล้วกด P หนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ N ตึ๊ก เลื่อนมาที่ N แล้วมันก็จะขึ้นครับว่านี่ปุ๊บเราก็ปล่อยเบรกแล้วก็กดโอเคที คล้ายๆรุ่นเก่าเพียงแต่ว่าวิธีการก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าระบบโยกเกียร์มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ใช้วิธีนั้นคล้ายๆกันนะครับแล้วสมมติว่าเราล็อกรถล็อกได้จริงหรือเปล่านะเนี่ยผมล็อกรถนะ ล็อกได้โอ้ดีโดนเราไหลเลยเห็นไหมไหลจริงไหลจริง เนี่ยอ๋อรีบเปิดก่อนครับแล้วสำหรับ Nissan Kicks ตัวใหม่นี้นะครับ จะมีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมา 2 ระบบนะครับ ก็คือระบบ LDW หรือระบบเตือนรถเมื่อออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ เตือนยังไง สมมติว่าเริ่มเซไปเนี่ยพวงมาลัยจะสั่นยัง เป็นอันรู้ว่าเอ้ย เราเซนะ แต่ยังไม่ดึงกลับให้คือมีการเตือนเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในระบบของ ไฟสูง auto ก็คืออัตโนมัติ เวลาที่มืดเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเปิดไฟสูงให้เราทันทีเลย แล้วก็ปิดให้เวลามีรถสวนมาหรือมีแสงสว่างมากพอเขาก็จะปิดให้อัตโนมัติ ก็คือ 2 ระบบหลักๆที่เพิ่มมาใน Nissan Kicks ตัว Minor Change ใหม่นี้นะครับ นอกนั้นก็ยังมีระบบความปลอดภัยอื่นๆ เช่นเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนออกนอกเลนมี blind spot นะครับ มี กล้องมองรอบคันมีกล้องตรงนี้สามารถปรับดูภาพกล้องด้านหลังได้นะครับ แล้วก็มีเตือนการชนด้านหน้านะครับ ก็ยังมีครบถ้วนเหมือนเดิมมีระบบควบคุมการทรงตัวที่เมื่อกี้ลองไปสลาลอมกับลองขับใน track ดูแล้ว ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังถือว่า ระบบความปลอดภัยยังเหมือนเดิมให้มันเหมือนเดิมเพิ่มเติมอีก 2 ตัวก็คือตัวเตือนออกนอกเลนโดยพวงมาลัยสั่นๆๆแล้วก็ในส่วนของระบบไฟสูงอัตโนมัติ และอีกตัวหนึ่งที่เขาบอกว่ามันก็ค่อนข้างดีในเรื่องของตัว DAA อันนี้ DAA เนี่ยผมขอขยายความนิดนึงนะ DAA เนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นระบบเตือนแบบเหนื่อยล้านี่แหละธรรมดาธรรมดาแต่เซ็นเซอร์ของหรือการใช้เตือนของเขาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการที่ พวงมาลัยเนี่ยมันจะจับความเคลื่อนไหว สมมติว่าเราขับอยู่ดีๆเนี่ยเราหมุนพวงมาลัยปกติอยู่ๆพวงมาลัยสวิงไปสวิงมาหรือส่ายไปส่ายมาผิดปกติ คือเขาจะจับความเคลื่อนไหวเป็นลักษณะกราฟนั่นแหละกราฟไปเรื่อยๆถ้าเกิดมีกราฟไหนที่มันผิดปกติเนี่ยเกินจากที่เขาจับไว้เนี่ยแสดงว่าคนขับเป็นไรเปล่าเขาจะเตือน แต่วิธีเตือนเนี่ย เป็นไฟตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมาที่หน้าปัดแบบเหมือนให้พักกับเป็นรูปกาแฟ แล้วก็อาจจะต้อง เราก็ต้องอาจจะเตือนคนขับให้แบบเฮ้ยระวังนะอย่างนี้ แต่มันยังไม่สั่นที่พวงมาลัยนะ มีแค่เตือนเป็นเสียงกับเป็นรูปภาพ ซึ่งจริงๆเสียดายนิดเดียวไหนๆก็มีเตือนแบบออกนอกเลนทำไมแบบ พอเราเมื่อยๆไม่เตือนอย่างเงี้ยเราจะได้ตื่นเนาะ นิดนึงนิดนึงครับ ตอนนี้ผมก็ขับNissan Kicks e-Power เขาเรียกว่าเป็นปรับ minor change ปรับเล็กน้อยแล้วกัน ก็คือเมื่อกี้ได้ลองขับในสนามไปแล้วก็ สัมผัสได้เลยครับอันดับแรกคือยางเขาเปลี่ยนใหม่เป็นยาง Continental รุ่นที่เห็นเขาบอก Eco Comfort มาน่าจำไม่ผิด เป็นยางที่นำเข้าจากตุรกีหรือโปรตุเกสนะ ผมไม่แน่ใจ ก็คือเปลี่ยนยางเป็นของ Continental ใหม่ รู้สึกว่านุ่มขึ้น คือขับใน track ก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องบอกขับใน track อย่างเดียว รู้สึกมันนุ่มนวลขึ้น แล้วก็เสียงเงียบลง handling ต่างเนี่ยค่อนข้างควบคุมรถง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเข้าโค้งเวลาขับแรงๆเนี่ย grip ของเขาค่อนข้างดีขึ้น เท่าที่รู้สึกสัมผัสได้นะณที่สนามเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้ออกถนนใหญ่เลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันเปิดตัวครั้งแรกแล้วก็ระบบของ One Pedal หรือ e-Pedal ตัวใหม่นี้ละกัน ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาปรับใหม่โดยที่ว่า แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแบบสามารถใช้ในคันเร่งเดียว แล้วสามารถหยุดจุดหยุดนิ่งได้เลย ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องว่าโอเค คนที่ขับอาจจะต้องค่อนข้างที่จะทำความเข้าใจกับตัวคันเร่งนิดนึง จะต้องถอนเท้านุ่มนวลต้องเนียนๆต้องเกร็งๆข้อเท้าหน่อยเพื่อให้รถมันนุ่มนวลถ้าจะต้องใช้โหมดนี้โหมดสปอร์ตหรือโหมด S หรือโหมด Eco เนี่ยต้องใช้เนี่ยจะต้อง ใช้การควบคุมคันเร่งที่ค่อนข้างเยอะ คือถ้าเราปล่อยแรงไปเนี่ยหัวทิ่มเลยนะฮะเพราะมันหน่วงมาก เพราะมันสามารถหน่วงถึงขั้นจอดนิ่งได้ เพราะนั้นทางญี่ปุ่นเองเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทางญี่ปุ่นเองเขามองเห็นว่าเออตรงเนี้ยมันทำให้คนนั่งไม่ค่อยสบายเวลาอยู่ในรถ Kicks รู้สึกเวียนหัว หรือมันพะเงือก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 ขับแบบกระจิกกระจักกระจิกกระจักทำให้เขาปรับใหม่ดีกว่าทำให้มันเป็นมิตรกับคนขับมากขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องฝึกในการใช้และใครขับก็ได้แล้วเขาก็เลยทำความหน่วงของตัวเนี้ยทำให้มันไม่หยุดนิ่ง คือพอถึงจุดที่ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะยังไหลต่อไป คล้ายๆเวลาเราไหลรถติดๆหรือว่าไหลเข้าที่จอดเนี่ยก็ยังทำได้เหมือนรถปกติแยกให้ออกนะครับ ตัวเก่าคือปล่อยเบรกยังไงก็หน่วงหน่วงจนหัวทิ่มและสามารถที่จะหยุดนิ่งได้เลย ตัวใหม่ปล่อยก็หน่วงเช่นกันแต่หน่วงไม่หยุดนิ่งอยู่ที่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะไหลๆไปเราต้องแตะเบรกเอง อันนี้แยกก่อนมาในส่วนที่ 2 ของระบบไอตัว e-pedal ของเขาเนี่ยนะครับตัวใหม่เนี่ยหรือ one pedal เนี่ยก็คือเรื่องไฟเบรกครับมันเป็นปัญหามากตัวเก่าเนี่ยโอเคยอมรับว่ายกมันก็มีไฟเบรกติดแต่ถ้าเราหน่วงน้อยๆพอยกน้อยๆปุ๊บความหน่วงมันน้อยไงครับพอความหน่วงน้อยปุ๊บไฟเบรกไม่ติดพอไม่ติดปั๊บข้างหลังก็ด่าทำไมอยู่ๆก็เบรกอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตกเขาก็เลยอ่ะอันใหม่แล้วกันเป็นเวอร์ชัน2เนี่ยยกนิดเดียวยกมากฉันติดหมดและจะรู้ได้ไงว่าติดฉันมีมิเตอร์ตรงนี้เลยเป็นรูปรถเป็นตูดรถเลยนะครับไฟเบรกติดเลยยกปุ๊บติดยกปุ๊บติดรู้เลยว่าอ๋อฉันเบรกนี่คือมันก็เป็นการ เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความสุขสบายเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่นั่นเองนะครับครับก็สรุปคร่าวๆดีกว่าครับวันนี้มันมารีวิวแบบสั้นๆแหละการขับขี่ในสนามโอเคมันขับดีผมยอมรับว่าในระบบขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่และระบบการปรับ e-pedal ของเขาใหม่ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น step เนี่ยถือว่าเป็นมิตรกับคนขับมากขึ้นตอบสนองนุ่มนวลขึ้นไม่ว่าจะเร่งจะถอนจะอะไรเงี้ยมันจะมีความงึกงักงึกงักน้อยลงคือพูดง่ายๆ ตัด feel รถไฟฟ้าเดิมๆ EV ออกไปได้เยอะเลยจะเป็นเข้ามาใกล้เคียงกับรถที่เป็นสันดาปก็คือรถที่มีเครื่องยนต์ปกติที่มีปล่อยคันเร่งแล้วมีเอื่อยมีไหลคล้ายๆกันคนขับไม่ต้องปรับตัวแล้วจะใช้ one pedal อะไรก็ตามแต่ไม่ต้องปรับตัวแล้วขับปกติไปได้เลยครับรับรองว่าคนนั่งกับคนขับจะไม่มึนไม่เวียนหัวแน่นอนเพราะว่าเรื่องของการเร่งการชะลอเนี่ยเขาปรับให้ smooth ขึ้นและข้อหนึ่งครับที่แตกต่างจากใน Kicks ในเวอร์ชันแรกก็คือเวลาเรากระทืบออกตัวคันเร่งแรงๆเนี่ยกระทืบคันเร่งปื๊ดไปเนี่ยของเดิมเนี่ยเขาจะไม่มีระบบ smooth คือปล่อยพลังเต็มที่ 100% ไปก่อนเลยป๊าบเข้าไปเนี่ยล้อมันจะมีการตะกุยพอตะกุยปุ๊บมันจะสั่นสะเทือนพอสั่นสะเทือนนิดนึง feel มันก็เหมือนกับเวลาเราแข่งรถ drag คือคนดิบๆอาจจะชอบนะคนซิ่งๆอาจจะชอบแต่ถ้าคนที่เขาขับทั่วๆไปอ่ะบางทีมันกระเทือน เขาอาจจะตกใจหรือ feel ในการสัมผัสรู้สึกรถมันสั่นๆเป็นอะไรเนี่ยรถฉันเป็นอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็เลยปรับให้มัน smooth ขึ้นไม่ว่าคุณจะกระทืบคันเร่งสุดแค่ไหนเป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับคือว่าไม่กระแทกไม่กระโชกไม่กระชากและนุ่มนวลมากขึ้นด้วยก็ถือว่าออกแบบให้เป็นมิตรกับคนขับมากขึ้นและใกล้เคียงกับรถที่เป็น ICE หรือรถไฮบริดทั่วไปที่เป็นเครื่องยนต์หรือรถเครื่องยนต์มากขึ้นนั่นเองไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับนี่ก็คือเป็นข้อดีของ Kicks Generation 2 นะครับช่วงล่างเหมือนเดิมพวงมาลัยยังเหมือนเดิมไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับปรับสูงต่ำใกล้ๆได้เหมือนเดิมเบาะยังเป็นโยกมือเหมือนเดิมนะเพราะว่าเขาต้องการประหยัดพลังงานไฟฟ้า เมื่อไม่ให้ต้องมาใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นเยอะนะครับแล้วก็ยางอย่างที่บอกนุ่มนวลมากเป็น Continental รุ่นนี้ถือว่านุ่มขึ้นไม่ว่าจะขับสลาล่อมแรงเบรกเลี้ยวโค้งแค่ไหนถือว่านุ่มนวลจริงๆยอมรับเลยนะครับ ก็นั่นก็คือเป็นการ wrap up หรือเป็นการรีวิวคร่าวๆเนี่ยเพราะว่าผมคิดว่าหลังจากนี้ Nissan คงมีจัดทริปให้เราขับ on-road จริงๆดูว่าสมรรถนะการขับขี่แบบบนถนนจริงเป็นอย่างไร เท่าที่ขับตรงนี้มันรู้แค่สมรรถนะในสนามนี่แหละ แล้วก็ฟังก์ชันหรือเทคโนโลยีหรือสเปคข้อมูลต่างๆ มันก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือรุ่น E รุ่น V รุ่น VL และรุ่นที่เห็นอยู่นี่คือ Autech คือแต่งเต็ม VL กับ Autech จะเป็นฟังก์ชันเดียวกัน แต่ว่า Autech คือมีชุดแต่งแล้วก็มีการตกแต่งภายในเพิ่มเติมมาเป็นเฉพาะรุ่นพิเศษนะครับ ส่วนรุ่น E กับรุ่น V ก็จะลดหลั่นออปชันลงไป เช่น บางระบบก็ถูกตัดออกไปบ้างนะครับ รุ่น E ก็จะเป็นเบาะผ้า หน้าจอวิทยุจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ไม่ใช่สัมผัสจะเป็นหน้าจอธรรมดา ส่วนรุ่น V ก็จะเริ่มขยับมาเป็นมีกล้องรอบคันและแต่ยังไม่มีกล้องตรงนี้ กล้องเขาเรียกกล้องมองภาพแสดงด้านหลัง พอ VL ขึ้นไปก็จะเป็นท็อปสุดเลย ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยวันนี้มันมาวันแรกครั้งแรกในวันนี้ที่ทดสอบเป็นวันที่ 2 แต่ผมมาช่วงเช้าวันแรกก็จะงงๆมึนๆหน่อยแล้วก็ข้อมูลเนี่ยละเอียดยิบมากจริงๆบอกไม่หมด ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ในเว็บไซต์เช็คราคา .com นะครับก็คือ Product ของ Nissan นั่นเองยังไงก็ติดตามดูได้นะครับ